สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็มี ID ไก่ตัวถูกๆมาขายนะคะสำหรับคนที่งบน้อยเลยนะคะ ID นี้นะคะก็เลเวลอยู่ที่ 66 นะคะ มีเพชรอยู่ 1,000 มีทองอยู่ 300,000 นะคะ ระบบ Android นะคะ ส่วนการ์ดตัวละครนะคะ การ์ดตัวละครก็จะมีโมโม่ อาร์มี่ จิตรกรพุทธ ดีมิเตอร์ มโนรา มีเอส แล้วก็ดาร์กเนวาน่านะคะ โกลเด้นมาฮิโร่ก็มี การ์ดตัวละครที่เหลือตามนี้เลยนะคะ ราคาถูกนะคะ ID นี้ ขายราคา 200 บาทนะคะ ราคา 200 บาทสำหรับคนที่งบน้อยเลยนะคะ ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ จี้เครื่องรางก็ตามนี้เลยนะคะ มีจี้หลักๆก็จะเป็นตั๋วเครื่องบิน VIP มีไกด์นรกนะ มีปืนสายลับด้วย มีหมียมทูตที่ถูกปลุกนะ ปืนฟองสบู่ ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า 65% มีแทมโบลีนด้วย มีหมวกเลื่อนหิมะนะ แกนแม่เหล็กรีโมท มีรถตำรวจ เครื่องกำเนิดหลุมดำทรงพลังนะคะ ออปชั่นก็ออกเกาะ 75% นะคะ ก็ถือว่ามีตัดนางฟ้าแล้วก็ออกเกาะครบอยู่นะคะสำหรับ ID ราคา 200 บาท จี้ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้อัพเลยนะคะ มีเยอะอยู่ มีออฟตัดนางฟ้าด้วยนะคะ มีออฟออกเกาะด้วย สายวิกก็มีนะคะ ออปชั่น โอเคค่ะสำหรับ ID นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ขายกันในราคา 200 บาท ก็ถือว่างบน้อยก็มาจัดได้นะคะ ID ถูกๆคุ้มๆนะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ